มองหน้ารู้ใจแล้วครับว่าเป็นใครมาจากไหน
ยาวเท่ากัน
พี่น้องจากวารินกับพี่น้องจากนาเยีย ใครจะไปใครจะอยู่ครับท่านอาจารย์ครับเที่ยวนี้
ดูครับพรพระกฤษณะสิงห์หลายจากลำโดมครับนาเยีย เจอกับพี่น้องจากลำน้ำมูลครับ พญาเพชรนาคราชท่าของเหล็ก ถ้าอยากได้เตาครับทุกอย่างครับตั้งแต่ลีดเตาหมดละ มีเหมือนอยู่หัน ของเจงเพ่งอยู่
ที่บ้านไหนไอ้
มันท่าของเล็กเลยแท้มัน
แตว่ารถสายเต่านี่
ช่างหมอเนี่ย
ผมว่าเป็นคนที่สปอร์ตใจกวงใจกวงเนี่ย
ครับผม เป็นมหาสมุทร
คันเต่าตกรถนี่ผมไปเจ้าจอดเอาจักลำ
อืม
ตกแล้วแลนเสย
เป็นชุมชนที่จัดการแข่งขันเรือในนามของเทศบาลเจระแม
ครับผม
เทศบาลคำน้ำแสบอยู่ทุกปีนะ
คำน้ำแซ่บพี่น้องจากช่างหม้อเนาะ
ช่างบ่อครับ
พี่น้องจากช่างหม้อทีมงานของท่านประธานเดช
ครับผม
ประธานเดช
มีวัดป่า
ชวลิตยิ่งยศนะครับ
วัดป่าเรไรที่สง่างามครับที่นั่น ก็ต่อกับบ้านเพียเผานี่แหละครับข้ามฟากมาก็โพโมน้องอินเพียนแล้วทีนี้
เอา เอาแล้วครับ
มาดูครับผลงานครับ
ตั้งลำแล้วครับตั้งลำแล้ว
พยักลายจากลำน้ำโดมครับนาเยียบ้านพี่ครับ พรพระกฤษณะเสี่ยเอสั่งดัน นานๆจะเห็นเรือจากเรือยาวจาก ลำน้ำ โดมมาพายนะแต่ก่อนก็มีดำรงราชนะครับพี่เดชอุดม
พรพระกิษณะ
ส่วนมากก็จะพายเรือสิบสองพายเรือเก้าครับนาเยียแต่วันนี้มาใหญ่ครับพรพระกฤษณะเสี่ยเอสั่งดันทีมงานในเครือข่ายของชุมชน หนองขอนครับ ออกมาเรียบร้อยครับท่านผู้ชมชื่อยาวๆดูสิว่าดึงยาวสาวลึกมาด้วยกันหรือเปล่าไปไหนไปด้วยช่วยสิบบาทขอเพียงแต่อย่าท้อต้องต่อสู้ให้มารู้ว่าจะแพ้สักแค่ไหนถ้าจะตายก็ให้มันตายไปแต่เราไม่ยอมแพ้ยอมแพ้มันว่ากันเถอะพญาเพชรพระนาคราชไม่สุดจากซัวเหมือนกันเจอใครไม่เจอมาเจอกับพยัคฆ์ร้ายจากลำน้ำโดมพอพระกฤษณะจากอำเภอนาเยีย
เอาละไว้เอาละว่าสองพยัคฆ์ลำพองใส่กันมาแบบระเบิดเถิดเถิงบูกันแหลกหลานพระรามแปดสวยงามพระรามเก้าเลยทีเดียวใส่กันมาชนิดเดียวว่าสายน้ำแตกกระสานซาเสนกระโดดกันไปเป็นสองฝากฝั่งลำน้ำมูลแล้วตอนนี้สีขาวคุณเริ่มจะวุ่นวายแล้วพี่น้องเลยมาดูสิว่าเรือที่เทพธรรมดาปีนะว่าพอพระกฤษณะเสกเอสั่งดันเจอใครไม่เจอมาเจอกับพญาผินพจรนาคราชพี่น้องจากบ้านจากหม้อหรือว่าเจ้าผีดิบเจ้าผีดิบจากช่างหม้อจากคำน้ำแซ่บจากพระรุนไฟแล้วจากพี่น้องจากเมืองดอกบัวงามแม่น้ำสองสีเริ่มบี้กันแล้วเอาละเว้ยหัวพี่หัวท้ายเพียงได้หัวพี่หัวท้ายเพียงได้ลงผายแบบเต็มใบใครจะหนีก็หนีไม่ออกใครจะชะลอก็ชะลอไม่ได้จะเอายังไงหนีหนีก็หนีไม่ได้ออกก็ออกไม่เป็นเริ่มอ่านกันมาแบบจ้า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 ละจ้า
เอาละครับจะจะจะไปไหนจ่าแม่จ๋า มาดูร้อยเมตรสุดท้ายก็แล้วกันใครเป็นโรคหัวใจเบือนหน้าหนีเล่นเครื่องมาเลือกเขาเกียร์หมาแล้วเว้ยท่านผู้ชมต่างคนต่างขาต่างคนต่างผ่านขยับขยับขึ้นมาตีปีบมาปั๊บสับสับสับประเภทมามาหมูสับแล้วสับหนีพญาเพชรพญานาคราชเริ่มตีเคยขึ้นมาตีเริ่มขึ้นมานาคราชหนีนาคราชหนีนาคราชหนีดูพรวดเข้า
เส้นชัย
รอครับ
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
รอครับ
ฤาษีตาไฟในงานเข้าอีกแล้ว
รอ
มันทุกคู่ นะครับ
ขอเสียงปรบมือหน่อยครับคู่นี้ครับ
แม่
ไม่ผิดหวังครับ
พวกนายแน่มาก
ดู
ทั้งสองลำนี่
ดูร้อยเมตรสุดท้ายนะจารย์นะ และแล้วกรรมการสะบัดธงสี สี สี ประกาศเลยจารย์
ลำดับต่อไปครับเป็นการประกาศผลการแข่งขันเรือเที่ยวที่สิบเอ็ดระหว่างเรือดีล่องน้ำแดงครับพรพระกฤษณะเสี่ยเอสั่งดันพบกับเรือดีที่ไม่ธรรมดาซึ่งมีนามว่าพญาเพชรพัชระนาคราชร่องน้ำสีน้ำเงินผลการแข่งขันนั้นเป็นเรือดีที่ไม่ธรรมดาจากร่องน้ำสีน้ำเงินพญาเพชรพัชระนาคราชเป็นฝ่ายชนะครับ